สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมมาชมมะนาวยักษ์นะครับ ก่อนที่ชมมะนาวยักษ์นะครับ มาชมดีปลีกันก่อนนะครับ ดีปลีนี่คือสุดยอดสมุนไพรชั้นดีเลยนะครับท่านผู้ชม หรือว่าจะเอามาทำเป็นเครื่องเทศก็ได้นะครับ ทำผัดเผ็ดหมูป่าโอ้ยแซ่บสะใจเลยนะครับท่านผู้ชม จี๊ดจ๊าดนะ ก็ใช้แทนกับพริกไทยได้เลยนะครับ แต่อร่อยกว่าพริกไทยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เรามาชมมะนาวกันเลยนะครับ มะนาวของเราก็ ลูกใหญ่ลูกโตกันเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ว่ามะนาว ลูกใหญ่ขนาดไหนนะครับ ไหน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  นี่ไงครับมะนาว ลูกใหญ่ลูกโตไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ลูกมะนาวครับ ผมยังไม่ได้บอกว่าเป็นมะนาวยักษ์นะครับ อันนี้ลูกมะนาวนะครับ ใช่ไหมครับ อันนี้ลูกมะนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู พ่อกับแม่มะนาวนะครับ ว่าเขาจะใหญ่โตขนาดไหนนะครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม อันนี้คือ พ่อกับแม่มะนาวนะครับ ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับมะนาวยักษ์นะครับ นี่ไงครับพ่อกับแม่เขานะครับ ประมาณ2กิโลนะครับลูกละกิโลได้นะครับท่านผู้ชม น้ำเขาก็เยอะเหมือนกันนะครับ ลูกหนึ่งก็ใส่ขวดนะบีบใส่ขวดก็ประมาณขวดหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าขวดใหญ่ขวดเล็กนะครับ <laughs> ดูสิครับทีแรกผมมองมาผมก็นึกว่าเป็นส้ม โอนะครับนครชัยศรีแต่ไม่ใช่นะครับ ผิวเขาจะ เป็น ไม่เรียบนะครับ แต่กลิ่นเขาก็เป็นกลิ่นมะนาวนะครับ ส่วนน้ำมะนาวก็เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับไม่ต่างกันเลยนะครับ ดีไม่ดีอาจเปรี้ยวกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าจะเอาไปทำส้มตำนะครับ มะนาวลูกหนึ่งก็ใช้มะละกอประมาณต้นหนึ่งนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ ลูกใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลุงป๊อกว่าจะขอไป ปลูกไว้ที่บ้านสัก ต้นนะครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับคงไม่กล้ากินนะครับ กลัวครับลูกใหญ่เกินครับ ถ้ามะนาวร่วงใส่หัวนี้ <laughs> อาจสลบได้นะครับ นี่นะครับ ผลที่สุกนะครับ ลูกที่สุกเขาก็น่าจะหวานหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ก็คงไม่มีหรอกมะนาวหวานนอกจากมะนาวลุงป๊อกจะหวานนะครับ ใครได้ทานนี่โอ้โหติดอกติดใจกัน ทุกคนเลยนะครับ ท่านผู้ชม เคยเจอกันบ้างไหมครับแบบนี้ ผมเชื่อว่าประมาณ 80% นี้อาจจะยังไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ แต่ลูกดกนะครับโน่น ติดดินเลยนะครับผม โอนต้นอยู่พี่น้องเอ้ยไปตอนซ่อนครับนะ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับปุ้นปุ้น